เฌอเบ็ทพาเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องเชอร์เบตฟันนี่
เฌอเบ็ทฟันนี
วันนี้มีอะไรมากินคะเฌอเบ็ท
ราเมงค่ะ
ราเมงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่
จริงๆมา41 บาท41 บาทมันลดกลายเป็น80 บาทค่ะ
ไม่ใช่ค่ะแม่อูซื้อมา80 บาทค่ะถ้วยใหญ่ของออมเล็ตเป็นรสอะไรคะ ออมเล็ตเป็นรสอะไร
เผ็ดเผ็ด
เผ็ด รสเผ็ด
รสเผ็ดของเฌอเบ็ทรสอะไรคะ
รสไม่เผ็ด
รสแบบไม่เผ็ดค่ะ
รสอะไรนะ
ฮาจิบัง
ทงคัตสึ
มาเดี๋ยวพี่ทำให้
ทำให้น้องหน่อย
ค่ะพี่ออมเล็ตกลัวทำไม่ได้อ่ะ
หกไหมเนี่ยออมเล็ต
เดี๋ยวออมเล็ตจะเอาอันที่น้องเฌอเบ็ทเอาอันนี้ไหม
เอาไข่อะ
เอาอะไรทำได้ไหมเนี่ย
ไข่ไหม เอาไม่อยากกินไข่
มาแม่อูกินไข่ให้
เอาหนูเอาไข่ขาว
แม่อูขอกินไข่ ไอ้ นี่นะทุกคนไข่ดองนะวันนี้แม่อูก็จะมาทำไข่ดองกินด้วยนะ อร่อยนะออมเล็ตไม่กินจริงเหรอ
หนูเอาไข่อันนี้อันเดียว
อันนี้ให้แม่อู
ไม่เอาเอาให้หนู หนูไม่ได้ชอบมากนะพี่
นี่อะไรรู้ไหมทุกคน หน่อไม้
เบสหนูไม่ได้ชอบมากนะอันเนี้ย
ไม่เป็นไรเก็บทิ้งแล้วลูก ดูทุกคน ทิ้งไปเลยได้ไหมแม่อูไม่กินได้ไหม
พร้อม มาเดี๋ยวใส่ให้
ดูทุกคนดู
รับ มาลูก
เขาก็ยังกินไม่เป็นนะคะหน่อไม้พวกนี้ แม่อูก็ขอ
พี่แม่ขอเห็นหน่อย
กินแทนเองแล้วกัน ต้องสอนถามนะลูก ใครกินหน่อไม้เป็นบ้างคะ
พี่ตอน
ใครกินเป็นกดหนึ่งให้แม่อูดูหน่อย
ถ้ากินไม่เป็นกดโซนกดโซนเลยกดโซน
งั้นถ้าแบบไม่ลองกินอ่ะอ้ำลองกินก่อนอ้ำ
เอาหมด
ลองกินหน่อย
เอาหมดคนเราแอบ
มันกรอบๆนะลูก กรอบไหม อร่อยไหม อร่อยเห็นไหม อันนี้พี่ออมเล็ตแกะให้ใครคะ
พี่ดาวหนูจะ
แกะไม่เป็น
พี่ดาวหนูจะไม่ให้มา
แกะให้น้องหน่อยออมเล็ต
แกะไม่เป็น
ช่วยแกะหน่อย
มีเห็ดไหม
แกะไม่เป็นไม่มีไม่มี
มีเห็ดไหม
แล้วเอาทิชชู่ให้แม่อูหน่อยได้ไหมแม่อูมือเลอะแบบเนี้ย
เยอะ
ใครจะเอาทิชชู่ให้แม่อูหน่อย
หนูค่ะ
ออมเล็ตเห็นตรงนี้ไหมลูกเนี่ยแม่อูจะสอน แกะถุงยังไม่เป็นเลยเห็นปะเห็นมันโผล่ขึ้นมาไหม เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาเก่งมากเชเบตรอน้ำซุปก่อนลูก จับด้วยนะจับถุงไว้ด้วยลูกเดี๋ยวมันหกนี่นะสอนออมเล็ต แกะถุงนะ
เพื่อน
ได้ไหมเริ่มได้ยัง เริ่มได้ยัง
เออที่ใช่ไหมมีตรงนี้
<laughs> ทำไมมันกลับไปกลับมาอย่างนั้นน่ะเธอไหนดูดิ
โอ้ยอ่ะ
ไม่ ไหนขอดูหน่อยออมเล็ตออมเล็ต
ก็
เห็นไหมนี่มันต้องเอาออกงี้จับถุงไว้ จับถุงไว้แล้วมันต้องดึงตรงนี้ออก หรือเปล่า จับถุงไว้นะลูก โอ้ยทำไมเขามัดแน่นขนาดเนี้ยจะได้กินไหมเนี่ยวันนี้นี่ไงออมเล็ตเนี่ย นี่เห็นไหมดึงไปเนี่ยเห็นปะ
เห็นแล้วก็
เห็นไหม
หมู
ออมเล็ตต้องจับถุงตลอดเวลานะ เออนั่นแหละเก่งมาก ดูแลน้องได้แล้วนะ ได้ไหมออมเล็ตต้องจับถุงไว้เลยนะลูก
ลบลบ
แล้วออมเล็ตก็เดี๋ยวก่อนหนู ทำถุงให้มันตรงๆปากถุงตรงๆแล้วออมเล็ตต้องจับถุงไว้ด้วยนะ เดี๋ยวทำอ่ะ เฌอเบ็ทรอแป๊บนึงลูก พี่ใส่ให้ใส่หมดเลยลูก
เฮ้ยระวังระวังเอาไปขอบขอบอ่ะมันอยู่ขอบขอบจัง
เดี๋ยวมันก็ตกหรอกลูก นี่ออมเล็ตเก่งมากเลย ออมเล็ตเราเสื้อจะเยอะเลอะไหมอะส้ม ต้มยำอะแม่อุกลัวออมเล็ตไปเปลี่ยนชุดไหมไปเปลี่ยนเสื้อดีกว่า
ไม่เลอะมาเราไม่เคยกินเลอะนี่
ถ้าเลอะทำไง
คือ
อ่ะให้คิดถ้าทำเลอะทำไง คิดก่อนเร็วทุกคนดูนะถ้าออมเล็ตทำเลอะนะนี่แม่อูมี
เราต้องไปรอนะใช่ไหมอ่ะเราก็ไม่ได้กินหรอกชาติเนี้ยแล้วออมเล็ตก็ขอโทษที่ออมเล็ตเคยพูดไม่ดีกับแม่อุ แล้วก็ขอโทษที่เคยทำให้แม่อุร้องไห้ แล้วขอโทษทุกอย่างที่ลูกเคยทำผิดให้มามานะคะลูกจะปรับปรุงตัวให้ได้ลูกจะปรับปรุงตัวให้ได้
ลูกจะปรับปรุงตัวให้ได้
นี่ออมเล็ตนะคะไปเปลี่ยนชุดนะคะเดี๋ยวแม่อูจะทำโทษออมเล็ตเมื่อกี้ออมเล็ตนะคะ ว่าแม่อูใช่ไหมเฌอเบ็ท
นะคะ
ว่าแม่อูใช่ไหมพี่ออมเล็ตอ่ะเดี๋ยวแม่อูไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะว่าออมเล็ตเขาว่าอะไรแม่อูนะเพราะว่า ถ่ายออก สื่อเนี้ยมันไม่ดีนะทุกคนแม่อูก็ขออุบเป็นความลับไว้ก่อนว่าออมเล็ตเขาพูดว่าอะไรแต่แม่อูไม่ได้บอกเพื่อนๆด้วยนะ แต่ว่าจะทำโทษออมเล็ตนะคะคือยังไม่ให้ออมเล็ตกิน
Okay.
ให้ออมเล็ตนั่งดูเฌอเบ็ทกินจนกว่าจะหมด ทำโทษแค่นี้นะคะไม่ได้ หนักอะไรมากนะคะทุกคนอร่อยไหมเฌอเบ็ท อุ้ยไข่แดงอีกแล้ว เอาทิชชู่ไหมลูก อ่ะทิชชู่ที่เฌอเบ็ทเอามาให้แม่อูนะ อร่อยไหม ไข่แดงอร่อยเลยเหรอโอ้ยตายแล้วเธอผู้กินไข่ต้มไข่แดง เก่ง เสียงออมเล็ตตึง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 ดังไหม ออมเล็ตเดินดังไหม ดังไหมลูก เดี๋ยวจะให้ออมเล็ตมาขอโทษแม่อูนะคะ เสร็จหรือยังออมเล็ต โอ้ยน้ำหกแล้วลูกเดี๋ยวช้อนออกมาจากชามสิคะ อร่อยใช่ไหม พรุ่งนี้กินไข่เจียวเนาะโอเคไหม ได้ไหมพรุ่งนี้กินไข่เจียวได้ไหมคะ ไม่ได้อีก ทำไมอ่ะ ออมเล็ตลงมาหรือยัง ของมันอร่อยจริงๆเนาะนี่ ชอบกินเส้นเหรอหรือว่ายังไง ชอบกินเส้นชอบกินไข่ชอบกินอะไรอีกลูก
ชอบกินเส้นค่ะ หมูค่ะ
หมู
แล้วก็นี้
น้ำซุปอร่อยไหมคะ
น้ำซุปได้เลยค่ะ
อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรเขาเรียกว่าอะไร
อันไหนคะ
ฮะ ที่สีขาวเมื่อกี้ที่ลูกถือมาออมเล็ต
อันไหน อันนี้เหรอ อันนี้เหรอคะ
ออมเล็ตลงมายังใช่ใช่เขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้
ต้องถามพ่อเอ็มนะแม่อุก็จำไม่ได้ออมเล็ตคะ ออมเล็ต ยังไม่เสร็จ นี่นะคะออมเล็ตมาแล้วนะ ยังไม่ให้กินนะออมเล็ตต้องรอก่อน5 นาทีสำนึกผิดให้ได้ก่อน สำนึกผิดยังไง
ขอโทษค่ะ
ทำยังไงคะ
ขอโทษค่ะ
แล้วไงต่อ
หนูทำว่า
ออมเล็ตทำอะไรผิดไหนบอกดิ
หนูพูดไม่ดีกับแม่อู
ทำไมเป็นแบบนี้หลายครั้งเลยอะออมเล็ต ฮะระงับสติอารมณ์ให้ได้ได้ไหมแล้วเนี่ย FC เขาก็จะมาว่าแม่อูอะ นิสัยไม่ดีว่าออมเล็ตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแม่อูไม่ได้ว่าออมเล็ตเลยนะ
โอ้ไม่ได้ว่าแม่อู
แล้วออมเล็ตว่าแม่อูทำไมอะ
โอ้ไม่ได้ว่า
แม่ไม่คิดแม่อูจะเสียใจเหรอ
เขาไม่ได้ว่าแม่อู
เขาว่าสิออมเล็ตเห็นคอมเมนต์หรือเปล่า
แต่เขาว่าลูก
ทุกคนมาว่าแม่อูว่าแค่นี้ก็ขี้งกหวงออมเล็ต รักแต่เฌอเบ็ทคนเดียว อ่ะ จริงไหม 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 เอาเร็วสำนึกผิดก่อน
ไม่สำนึกแล้ว
อ่ะขอโทษ
ขอโทษค่ะ
จะทำอีกไหม
ไม่
ออมเล็ตทำหลายครั้งไหมวันเนี้ยเมื่อเช้าก็ทำไหม
ดู
เมื่อเช้าทำไหม
ทำอยู่
เนี่ยแม่อูเสียใจนะ ถามพ่อเอ็มเนี่ยพ่อเอ็ม แม่อูเล่าให้พ่อเอ็ม แล้วแม่อูเป็นไงมั่ง นะเห็นไหม ออมเล็ตไม่นึกถึงจิตใจ
หนูเห็นแม่อูร้องไห้หนูต้องพับถุงเท้าให้แม่อู
โอ้ยเอ็มได้ยินไหม เห็นไหมเมื่อเช้าออมเล็ตเขาว่าแม่อูนะแม่อูก็แบบ
ว่าตอนไหนอ่ะ
ที่แม่อูทำผมให้ออมเล็ตไง แล้วออมเล็ตอุ้ยเจ็บ
แม่อูทำเจ็บอ่ะ
แม่อูตั้งใจไหมออมเล็ตแล้วเฌอเบ็ทก็นั่งเงียบๆใช่ไหมลูกแล้วเฌอเบ็ทก็ไปนั่งทำอะไรอะ
ถุงเท้า
ถุงเท้าเงียบๆคนเดียว
เอาลูกก็ทำนี่
แม่สงสาร ออมเล็ตทำอะไรออมเล็ตรู้แก่ใจด้วยนะว่าออมเล็ตทำดีแล้วหรือยัง
ลูกก็ช่วยน้องด้วยนี่
ก็ช่วยแต่ช่วยเยอะไหม
เยอะ
เยอะไหมเฌอเบ็ท เยอะไหม ใครทำเยอะกว่า
จะไม่เยอะได้ไงอ่ะลูกก็ช่วยน้องก็กลางครึ่งหนึ่งเราก็จะไปเอาไปก็ครึ่งหนึ่ง
เออ ดูออมเล็ตเลยเอ็มพ่อเอ็มดูออมเล็ตนะเนี่ยพฤติกรรมออมเล็ตนะเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะยิ่งโตยิ่งเป็นแบบนี้นะ แม่อูเสียใจจังเลยแต่แม่อูจะให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะคะกินบะหมี่ให้เรียบร้อยแล้วแม่อูก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน
เลยก่อนโอ้ยก่อน
ขอโทษใคร
ขอโทษทุกคน
แค่นั้นเองออมเล็ต ไม่มีใครว่าลูกเลย เข้าใจไหม แค่นี้แค่สำนึกผิดนะพี่เอ็ม แค่สำนึกผิดนี่ก็คือทุกอย่างชีวิตก็คือเปลี่ยนดีมาก 100% แม่อูก็หายโกรธแล้วแค่นี้
ไม่ต้นใจ
ฮะอะไรนะลูก โอเคนั่งกินให้เรียบร้อยไปออมเล็ตแม่อูปิดคลิปแล้ว บายนะคะทุกคน